สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่channel Kratik นะครับสำหรับวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมา review เป้น้ำนะครับ เจ้าตัวนี้ก็คือนี่นะครับ Salomon Sense Pro สิบ นะครับ สำหรับ Salomon Sense Pro สิบ ตัวนี้นะครับ เป็นซีรีส์นะครับที่ออกมาเป็นจะเรียกได้ว่าเป็นตรงกลางก็ได้นะครับ อยู่ระหว่าง เอ ดี วี Skin กับ S-Lab Sense Ultra นะครับ ซึ่งแต่ละตัวเนี่ย อย่าง เอ ดี วี Skin กับ S-Lab Sense Ultra เนี่ย เขาจะมีจุดประสงค์ที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ อย่าง เอ ดี วี Skin เนี่ยก็สำหรับสายแบกเลยเนาะ สายแบกสายอึดถึก ความจุเยอะทนทานนะครับ ส่วน S-Lab Sense Ultra เนี่ยก็จะเป็นประมาณ Race Vest นะครับ หรือเป็นเป็นเป้สำหรับแข่งที่ Elite เขานิยมใช้กันนะครับ เน้นความเบานะครับ สบายระบายอากาศดีแล้วก็ไม่จุเยอะนะครับผม เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ Sense Pro เนี่ยนะครับ เป็นตัวที่ออกมาอยู่ตรงกลางนะครับ เพื่อ balance สองฝั่งไม่สุดโต่งนะครับผมทำไมผมถึงว่าอย่างนั้นนะครับผมก็คืออันดับแรกก็คือเรื่องวัสดุ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปคุยกันนะครับ วัสดุที่มีการผสมผสานของระหว่าง สอง รุ่นนี้นะครับ แล้วก็เรื่องของความจุ ซึ่ง เอ ดี วี Skin เนี่ยจะมีความจุ max ที่ สิบสอง ลิตรนะครับ ส่วน S-Lab Sense Ultra เนี่ยจะมีความจุ max นะครับที่ แปด ลิตรนะครับ ส่วนตัวนี้นะครับ Sense Pro นะครับก็จะมีความจุ max ที่ สิบ ลิตรนะครับ คือทั้ง สาม ตัวเนี่ยจะมีรุ่นที่เป็นความจุน้อยก็คือ ห้า ลิตรทั้งหมดนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอ ดี วี Skin Sense Pro หรือว่า S-Lab Sense Ultra นะครับ ก็จะมี ห้า ลิตรหมดเลยนะครับ แต่ตัว Max เนี่ยก็จะไล่ไป แปด สิบ สิบสอง ซึ่งตัวนี้นะครับคือ สิบ ลิตร ซึ่งมันมาอยู่ตรงกลางพอดีนะครับ รวมถึงเรื่องวัสดุที่ผมได้กล่าวไปแล้วนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าการที่เอาเป้สองซีรีส์นั้นนะมารวมกันเพื่อเป็นตัวนี้นะครับ มันเป็นยังไงใช้งานดีไหมหรือเหมาะใครอะไรแบบนี้นะครับผมอ่ะเริ่มต้นเลยนะครับ ก็คือเรื่องผ้าก่อนนะกันอ่ะดูผ้าก่อนนี่ ผ้าข้างหลัง อันนี้คือด้านหลังด้านในนะครับนี่ด้านใน ในเป้ด้านหลัง จะเป็นผ้าบางๆอย่างนี้เลยเห็นไหมฮะเป็นตะข่ายบางๆ ถามว่าเหมือนอะไรนะครับ ก็เหมือนผ้าที่ใช้ทำหลังเป้ของ S-Lab Sense Ultra อ่าเหมือน Sense Ultra นะตรงตรงนี้นะ แล้วก็จะเป็นตะเข็บเห็นไหมครับ ตะเข็บโค้งๆอ่าจะเห็นตรงนี้เนาะนี่ผมเห็น ผมหันให้ดูตรงแสงนะ ตะเข็บโค้งๆนี้นะ ลามไปถึงข้างหน้านะครับนะ นี่ข้างหน้า ข้างหน้าคือหลังขวดน้ำนะ อันนี้เป็นที่ใส่ขวดน้ำนะ ข้างหลังปุ๊บ ก็จะเป็นผ้าแบบนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นผ้านิ่มๆ แบบเดียวกันกับ เอ ดี วี Skin นะครับ อ่า นี่ไง หลังเหมือน S-Lab Sense Ultra นะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยเหมือน เอ ดี วี Skin นะครับ อ่า เป็นการผสมผสานกันเนาะ ส่วนด้านข้างนี่ก็เหมือนเดิมนะครับ ด้านข้าง อ่า ผ้าด้านข้างก็จะเป็น Sensifit เหมือนเดิมนะครับ เป็นผ้าที่เน้นความยืดหยุ่นเพื่อให้มันกระชับกับเอวเราเนาะ โอเค ต่อมานะครับก็จะเป็นผ้าด้านนอก ผ้าด้านนอกทั้งหมดนะครับ อ่า ให้ดูจุ๊บ นี่ผ้าตรงที่ใส่ขวดเนี่ยจะเป็นเหมือน เอ ดี วี Skin นะครับ เป็นผ้าตะข่ายเนาะ แล้วก็รวมไปถึง กระเป๋าด้านบนนะครับผ้าที่ทำกระเป๋าด้านบนสองข้างนะครับนี่ ก็จะเป็นตาข่ายเหมือนกับผ้าของ เอ ดี วี Skin นะครับผมส่วนด้านล่างนะครับเห็นไหม กระเป๋าล่างนะครับ จะเป็นผ้าเรียบๆยืดหยุ่นเป็น เอ่อ โฟร์ ดี stretch อะไรของเขาอะนะซึ่งมันไม่ได้แบบยืดมากนะ ตรงนี้ไม่ได้ยืดมากนะทำให้มันแบบว่าไม่ค่อยเด้งไม่ค่อยย้วยนะอันนี้นะครับผมนะตัวนี้เนื้อผ้าจะเป็นแบบเดียวกันกับอของ S-Lab Sense Ultra เลยนะครับรวมไปถึงข้างหลังด้วยนะครับนี่นะครับข้างหลังทั้งหมดนะครับเห็นไหม จะเป็น ผ้าแบบเรียบๆแล้วก็นุ่มๆนะครับผ้าตัวนี้นะครับก็จะเป็นผ้าที่ค่อนข้างเบายืดไม่ได้เยอะแต่ระบายอากาศดีแล้วก็ไม่ค่อยอมน้ำนะครับผมนะนี่เวลาที่มันยืดไม่เยอะข้อดีของมันอย่างหนึ่งก็คือมันจะไม่ค่อยเด้งเนาะเพราะมันยืดได้ไม่เยอะนะครับอ่าประมาณนั้นนะครับอันนี้คือเนื้อผ้าทั้งหมดนะครับต่อมาเรามาดูเรื่องกระเป๋ากันบ้างดีกว่าเนาะเริ่มจากด้านหน้านี่เดี๋ยวผมสวมให้ดูก่อนนะว่าสวมแล้วมันหน้าตาประมาณไหนนะครับผมนี่อย่างนี้นะครับ ชึบ อย่างนี้นะครับ โดยที่รัดอกนะครับเพื่อจะเห็นที่รัดอกนี่ สายรัดอกก็จะเป็นแบบมาตรฐานของ Salomon สมัยใหม่นะก็จะเป็นเส้นเดียวซิกแซกแบบนี้นะครับแล้วก็ปรับมีตัวปรับอย่างนี้ ฟึบ อ่าอย่างนี้นะโอเค นะครับเป็นเส้นเดียวซิกแซกแบบนี้เป็นยางยืดนะนะครับซึ่งต่อไปผมว่าน่าจะใช้แบบนี้หมดนะไม่ว่าซีรีส์ไหนก็น่าจะเป็นแบบนี้หมดนะครับต่อมาจะเป็นกระเป๋านะกระเป๋าด้านหน้านะครับมีกระเป๋าอะไรบ้าง มีกระเป๋าใส่ขวดน้ำซึ่งอันนี้ผมต้องชมเชยนะว่ามันมันตัวนี้มันเป็นตัวที่ใส่ขวดน้ำง่ายมากนะครับผมนะซึ่งเป็นช่องตะข่ายนะครับใส่ขวดได้ดีมากง่ายมากนะครับผมนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะนี่เห็นไหมผมยังไม่ได้แกะซีลเลยครับจะเป็นขวดปากกว้างเนาะนี่เป็นขวดปากกว้างนะครับแล้วก็ เป็นก้นแข็งนะครับ อ่าเป็นก้นแข็งฝาก็จะเป็นรุ่นใหม่นะครับจะเป็นฝาแบบนี้เนาะ เหลี่ยมๆนะแต่เดี๋ยวผมจะใส่ให้ดูนะว่าพอใส่แล้วมันใส่ง่ายยังไงอ่านี่เป็นขวดนะครับแต่อันนี้ผมใช้ขวดรุ่นเก่านะอันนี้ผมไปใช้ขวดรุ่นเก่าแต่ก็จริงๆอันใหม่มันยังไม่ได้เปิดใช้เฉยๆนะนี่ไงเห็นไหม ดูสิผมแค่ใส่เข้าไปฟึบเนี่ยลงเลยง่ายมากอย่างนี้ครับ ปึ๊บเห็นไหมมันสอดลงไปง่ายมากด้วยความที่มันเป็นขวดก้นแข็งด้วยนะครับแล้วก็ ช่องใส่ขวดที่เขาทำมาดีนะนี่เราก็จะมีสายรัดเห็นไหมจะมีสายรัดขวดนะครับซึ่งอยู่นี้นะตรงนี้ นะเหมือนเดิมนะครับอ่า ก็จะประมาณนี้นะพอใส่ขวดเข้าไปสายรัดเรียบร้อยนี่นะครับใส่ขวดง่ายมากเพราะฉะนั้นขอชมเชยเรื่องนี้นะครับ โอเค ต่อมานะครับก็จะเป็นกระเป๋าข้างหน้าเห็นไหม อ่าเดี๋ยวให้ดูกระเป๋าข้างหน้านี่ กระเป๋าข้างหน้าก็จะเป็นกระเป๋าช่องเหมือน kangaroo pocket เหมือนเดิมนะครับ ก็คือกระเป๋าใหญ่โดยที่อ่าล้วงเข้าไปตรงนี้ก็ได้นะครับหรือล้วงข้างบนก็ได้นะครับมันเป็นมันเป็นอันเดียวกันนะนี่เห็นไหม นะมันเป็นอันเดียวกันแต่ว่ามันมีการเย็บด้านข้างนะครับการเย็บด้านข้างตรงนี้นะครับ ที่แตกต่างจากรุ่นอื่นคือแบบนี้นะครับ ก็คือกระเป๋าจะเป็นกระเป๋าที่สูงขึ้นมานะครับ แล้วก็มีการเย็บด้านข้างเพื่อให้มันแบบว่า เออเขาเรียกว่าอะไรอะ secure ขึ้นนะครับอของที่มันใส่ลงไปอะถ้ามันไม่มีการเย็บด้านข้างเนี่ยมันอาจจะหลุดง่ายหรือว่าอะไรอ่ะอย่างตรงนี้ก็คือแบบใส่เจลนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับประมาณนี้นะ สมมตินะก็เหน็บไว้ เห็นไหมมันจะค่อนข้างพอดีนะเนี่ยนะ นะดูดีขึ้นมานี่คือการที่มันปรับลงมานะครับเห็นไหม ประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีซิปสองข้างเห็นไหม นี่ให้ดูนะครับ เป็นกระเป๋าซิปใหญ่สองข้างไปถึงนี่เลย ใหญ่มากนะครับสำหรับใส่ของที่เรากลัวว่ามันจะร่วงมันจะหล่นอะไรเงี้ยนะครับ ก็ใส่ซิปโทรศัพท์โทรศัพท์ได้นะครับ ใหญ่มากนะ ช่องซิปนี่ก็ใหญ่มากโอเค แล้วก็ยังมีกระเป๋าตรงไหล่นะครับ ข้างหน้าอ่าฝั่งหนึ่งนะครับ ฝั่งที่มีตรา Salomon เห็นไหมครับ จะเป็นกระเป๋าแบบนี้นะ จะเป็นกระเป๋าแบบ ลิ้นที่เป็น flap ปิดเฉยๆนะครับ ไม่ได้มีซิปอะไรนะครับ ก็สำหรับแบบ ใส่ขยะหรือใส่ของอะไรที่มันแบบ เอ่อต้องใช้บ่อยๆนะครับ เนี่ยเห็นไหมล้วงล้วงง่ายนะครับ ลึกด้วยนะ ยาวลงมาถึงแบบคอขวดตรงนี้เลย นะ ยาวลงมาถึงนี่เลยล้วงเข้าไปปุ๊บอย่างนี้นะ เห็นไหม ส่วนอีกฟากหนึ่งนะครับ จะเป็นแบบซิปนะ เพื่อนๆจะเห็นไม่ค่อยชัดนะ เพราะมันเป็นเป้สีดำด้วย นะนี่เป็นซิปนะครับ แล้วก็ นี่เห็นไหม ล้วงไปด้านข้าง แล้วก็ลงลึกอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็สามารถไปใส่ของกินใส่อะไรได้นะครับผมหรือ บางที่เขาก็ใส่พวกที่ จี พี เอส อะไรพวกนี้นะครับ ที่ติดตามตัวอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็จะเป็นกระเป๋าซิปก็คือ เพราะฉะนั้นสรุปนะครับ กระเป๋าข้างหน้านะครับ ก็จะมีนะครับ กระเป๋าไหล่ สองข้าง ข้างหนึ่งไม่ใช่ซิป ข้างหนึ่งเป็นซิปนะครับ ซิปยาวตรงแบบนี้นะ อ่าแล้วก็เป็นกระเป๋าใส่ขวดน้ำนะครับ ช่องใส่ขวดน้ำซึ่งเป็นตะข่ายนะครับ แล้วก็เป็นช่อง Kangaroo Pocket อย่างนี้นะครับ ซึ่งจะเป็นผ้าที่เหมือนกับ S-Lab Sense Ultra นะครับ นี่นะ ประมาณนี้ Kangaroo Pocket นะ แล้วก็มีซิปสองข้างเลยนะครับ อันนี้สำหรับตัว สิบ ลิตรนะครับ ตัว ห้า ลิตรผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ อ่า ประมาณนั้นนะครับผม นี่นะ ด้านหน้าก็มีประมาณนี้นะครับ แล้วก็มีกระเป๋าข้างซึ่งเป็นเฉียงๆเห็นไหม ผมล้วงมือให้ดู เพื่อที่เราจะได้ล้วงมือได้นะครับก็ทำเฉียงๆไว้นะครับ แต่ส่วนตัวผมว่าตรงเนี้ย มันดูไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่ เพราะมันไม่มีซิปเนาะ มันก็อาจจะของมันก็จะตก เพราะว่ากระเป๋ามันหนึ่งคือมันตื้นนะครับ เห็นไหม ไม่ได้ลึกมากนะ แล้วก็ไม่มีซิปนะ มันก็เลยอาจจะของหล่นได้ แต่มันลึกยาวไปข้างหลังนะ เดี๋ยวผมให้ดูอีกทีนึงอะ ต่อมาเป็นกระเป๋าข้างหลัง อ่ะเอาจากข้างๆเมื่อกี้นะครับ ที่เราพูดถึงค้างไว้ นี่คือกระเป๋าข้างเนาะ นี่กระเป๋าข้างมันร้อยมานี่เลยนะ เห็นไหม เพราะฉะนั้นไอ้ตรงกระเป๋าข้างเนี่ยเราสามารถที่จะ เวลาที่เราใส่เขาเขาเรียกว่าอะไรนะ พวกเสื้อฝนหรืออะไรที่มันหยิบง่ายๆอ่ะมันมันสามารถล้วงได้สองด้านนะ เป็นช่องเดียวกันนะครับ แต่ผมก็ว่ามันไม่ได้สะดวกนักนะ ไอ้ช่องเนี้ยนะ ก็คือไม่ค่อยได้ใช้หรอกนะ โอเค แล้วก็ข้างหลังมาดูกระเป๋าที่มีนะครับผม เป็น ช่องแรกเลยก็คือช่องหลักนะครับ access จากด้านบนแบบนี้นะ เห็นไหม ชึบให้ดูจากด้านบนนะครับผมหนึ่งช่องเท่านั้นนะครับ ยาวลงไปถึงข้างล่างตรงนี้เลยนะ ยาวลงไปถึงนี่เลยล้วงเข้าไปได้ลึก นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับไม่มีที่แขวนถุงน้ำนะครับผม เพราะฉะนั้นรุ่นนี้จะใช้ได้แต่ขวดนะ เนี่ยเห็นไหมมันจะเหมือน S-Lab Sense Ultra เลย คือมันมันเน้นแบบมินิมอลนิดนึง คือ เอ่อไม่สามารถที่จะ ใส่ถุงน้ำได้ ไม่มีที่เกี่ยวถุงน้ำให้นะครับ แต่ส่วนตัวผมอะคิดว่าถ้าใคร จะต้องใช้จริงๆอะนะ ก็ไปเย็บ <laughs> ไปเย็บเพิ่มอะได้ เพราะตรงนี้มันแข็งแรงนะ เนี่ยตรงเนี้ย ด้านบนมันค่อนข้างแข็งแรงนะครับผมนะ โอเค ประมาณนั้น นั่นคือช่องแรกนะครับ ลึก ช่องใหญ่สุดเลย เอาไว้ใส่ของที่แบบว่าจะต้องติดกับหลังเราหรือของที่มีน้ำหนักสักหน่อยเนาะ ช่องต่อมาก็คือช่องด้านข้างนะครับ ซึ่งมันจะเป็นซิปนะครับ อ่ะนี่ รูดยาวด้านข้างนี้เลยนะครับ แล้วก็ access ด้านข้างทั้งหมด ตรงนี้ก็สมมติว่าเราจะใส่พวก เสื้อผ้าหรือเสื้อกันฝนนะ อ่ะเดี๋ยวผมจะลองยัด อันนี้คือเสื้อกันฝนนะผมก็จะยัดมั่วๆโง่ๆเลยอ่ะ เข้าไป ชุบเห็นไหม ประมาณนี้นะครับผมประมาณนี้อ่ะ นี่ผมใส่ให้ดูไปก่อนนะว่าของจุแล้วมันจะประมาณไหนนะอ่ะช่องหลักด้วย ช่องหลักเดี๋ยวหาของมาใส่ก่อนอ่ะสมมติไฟคาดหัวยัดยัดลงไป ต่างๆนานาใส่ได้จุของได้เยอะนะครับสิบถึงแม้ว่าจะเป็นสิบลิตรแต่มันเป็นสิบลิตรที่จุได้เยอะมากอ่ะสรุปนะครับข้างหลังนะครับก็จะมีสองกระเป๋าก็คือช่องหลักนะครับอ่าซึ่งใส่ถุงน้ำไม่ได้นะ access จากด้านบนนะครับแล้วก็ช่องที่สองก็คือเป็นซิปนะครับ access จากด้านข้าง นะครับผมอ่ะแล้วเก็บ trekking pole ยังไงนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยจริงๆแล้วเขาจะเน้นนะครับให้ ใช้นี่นะครับ custom quiver นะครับที่ใส่ pole ของเขาเองนะครับ Salomon นะ ซึ่งตรงไหล่เนี่ยทั้งสองข้างนะตรงไหล่เนี่ยมันก็จะมีที่เกี่ยวเห็นไหม นี่นะ หูเล็กๆอย่างเงี้ยนะ เห็นปะ เดี๋ยวผมไปดูนี่หูเล็กๆนี้ตึ๊บ นี่หูเนี่ยมันจะไว้เกี่ยวกับอ่า custom quiver นะซึ่งผมไปลองใช้มาแล้วก็โอเคไม่มีปัญหานะก็ work นะครับผมนะก็จะเป็นแบบนี้ให้ดูใกล้ๆนี่ เห็นไหม นะครับผมก็อันเนี้ยก็เสียบเข้าไปผมเคยทำคลิปไปแล้วแหละวิธีการใช้งานนะหรือถ้าใครนะครับไม่ได้ซื้อ custom quiver ไว้นะครับผม เขาก็แถมมานะครับนี่เขาจะแถมพวกนี้มานะครับให้ดู จะเป็นยางยืดต่างๆนะครับซึ่งเอาไว้ร้อยตาม พวกหูเล็กๆเดี๋ยวผมจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะอ่ะมันจะเป็นยางยืดแบบนี้นะเขาแถมมาเลยนะครับผมนะประมาณ ห้า หก เจ็ด เส้นนะแล้วก็เป็นยางยืดเอาไว้ร้อยนะครับตามจินตนาการของเราเลยนะครับผมว่าเราอยากจะให้มาอยู่ตรงไหนเนี่ยอาจจะให้ดูแล้วกันนะครับว่ามันมีหูตรงไหนบ้างนะ เนี่ยมันจะมันจะมีหูที่แบบว่าอ่ะหูเล็กๆอย่างนี้เห็นไหมที่ผมร้อย cable tie ไว้นะ นี่นะมีหูเล็กๆนี่เห็นไหม มีพวกแบบ เนี่ยตามตรงนี้ อ่าแล้วก็ข้างหน้าก็มีนะข้างหน้านี่เห็นไหมตามนี้ นะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะ แขวนได้อิสระนะครับเราชอบรัดโพตรงไหนถนัดตรงไหนนะครับเราสามารถที่จะเอายางยืดมาตะเกียนะครับไป ดี ไอ วาย เองได้เลยนะว่าเราชอบแขวนโพตรงไหนนะครับผมโอเคอ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเจ้า Salomon Sense Pro สิบ นะครับสำหรับการใช้งานนะครับผมถ้าเทียบกันแล้วเนี่ยผมให้ความรู้สึกว่ามันคล้ายๆกับตัว เอ ดี วี มากกว่า ตัว S-Lab Sense Ultra นะมันก็คือสายจุเหมือนกันนะครับเพียงแต่ว่าผ้าต่างๆเนี่ยมันถูกปรับมาให้เบาขึ้นนะครับแล้วก็รู้สึกระบายอากาศได้ดีขึ้นนิดหน่อยเท่านั้นเองนะครับผมแล้วก็จะมีนิดนึงคือตรงกระเป๋าตรงนี้นะอ่ากระเป๋าตรงนี้เนี่ย อ่าที่ที่ผมบอกว่ามันมีการเย็บตรงนี้นะ เพื่อให้มันเป็นสองช่องที่อยู่ในช่องเดียวกันแบบนี้อ่ะนะ อย่างนี้นะครับผมมันทำให้เสียบของตรงนี้ง่ายนะครับแล้วก็ แต่เวลาล้วงอ่ะผมรู้สึกว่ามันล้วงยากกว่า เอ ดี วี สักหน่อยนะเนี่ยล้วงตรงเนี้ย นะผมว่ามัน มันเป็นอะไรที่แบบว่าถ้าเป็น เอ ดี วี นะมันจะเป็นแบบว่ายางยืดยาวๆอย่างนี้เราล้วงยังไงก็ได้ใช่ไหมอันนี้มันจะต้องแบบว่างอมือนิดนึงแล้วก็ปุ๊บ อย่างนี้นะครับแต่ข้อดีของมันอ่ะก็คือของอาจจะไม่ค่อยตก กระเป๋าจะสามารถสูงขึ้นมาเก็บของได้เยอะขึ้นนะครับผมนะแต่ก็นั่นแหละผมรู้สึกว่ามันแบบว่าเออล้วงยากนิดนึงแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องขวดนะครับข้อดีก็คือมันใส่ขวดง่ายนะครับแต่ว่ามันก็อาจจะมีกดซี่โครงบ้างเล็กน้อยถึงแม้ว่า เขาจะทำแพดรองนะตรงนี้เขาทำโฟมแพดรองไว้ให้แล้วนะ เพื่อไม่ให้ก้นขวดอ่ะมันกดซี่โครงแต่ว่าผมก็รู้สึกว่ามันยังกดอยู่นะจากการที่ไปลองใช้มาประมาณเจ็ดสิบกิโลนะครับผมนะผมรู้สึกว่ามันก็มีอาการกดบ้างนอกนั้นก็ถือว่าทำได้มาตรฐานของ Salomon นะครับความกระชับนะครับแล้วก็มิติเป้อะไรอย่างเงี้ยนะครับทำได้ดีนะครับใกล้เคียง เอ ดี วี นะสำหรับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับใครนะครับที่ใช้ เอ ดี วี Skin อยู่นะครับผมก็อาจจะไม่รู้สึกแตกต่างกันมากเท่าไหร่นะครับผมแต่สำหรับใครที่ใช้ S-Lab Sense Ultra มาแล้วอยากได้ความจุมากขึ้นนะครับอยากได้ความกระชับมากขึ้นนะตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่ตอบโจทย์นะครับผมอ่าโอเคครับผมนี่ก็น่าจะเป็นทั้งหมดนะครับของเจ้า Salomon Sense Pro สิบ นะครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยนะครับก็คอมเมนต์ถามกันไว้ได้เลยนะครับแล้วก็ใครที่ชอบนะครับก็ช่วยกด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ก็ลากันไปเท่านี้สวัสดีครับบ๊ายบาย